อ่ะโอเคมาฮะเดี๋ยวผมลองไปดูอันนี้อีกรอบนึงก่อนว่ามันจะทันหรือเปล่า ถ้ามันไม่ทันก็โอเค เพราะด่านที่แล้วคือผมงงผมงงมากตรงที่ว่ามันไม่ผมผมไม่ทันเห็นจริงๆครับว่ามันไม่มีใครคุมกันอาร์คมีคนคุมกันอยู่สองคนลืมดู ผมก็มัวแต่รีบวิ่งออกไปเอาแร่ฮะ ทุกคนก็โอ้โห
Gathering intelligence is of critical importance to winning the war against the bug. The Deep Space Vanguard forward deploy onto the planet Valaka in an attempt to take subsurface readings with the Arc Scanner.
โอเคโทษฮะ ฟิต
This is Pyre to Brimstone one.
โอเค
We are a go with the ARC mission.
อัน นี้เขาน่าจะสร้างกันไปอ๋อ
Brimstone one, we have your mobile H Q coordinates established.
เดี๋ยวเพิ่งมา สร้างกันละโอเค มารอบนี้
ARC is on the way.
เพื่อความ secure ผมขออยู่ที่นี่ก่อนเพื่อความไม่แน่ใจฮะ
This is Vulture one. I have a lock on your base location.
dropship อยู่ ตรงโน้น อ๋อตอนแรกเขา drop เราด้านหลัง
Inbound with the payload.
เอาหลังฝั่งนี้เออแล้วก็ลงมาล่างนี้
Clear the drop zone.
โอเค
Vulture one is R T B. Payload is on the deck.
ให้ผมเดานะผมว่าไออันที่แล้วน่าจะโดน Grenadier ลุมอ่ะ
Hey, what's good?
โอเค แก๊สอยู่ ไม่ไกล
Yes, sir. Take the rocket launcher.
A อยู่ไกลหน่อย B ก็ไม่ต่างกันเลยโอเคผมวิ่งไป A ก็ได้ดูก่อนโอเคสร้างให้เรียบร้อยเตรียมรับแรงกระแทกครับเพราะว่าแกนนี้เยอะ นี่
I'll go to ore depot A.
อือฮึอ่าพวกคุณจะไปไหนก็เชิญเลยเราดูก่อนไม่มีใครไป depot B เลยเหรอ <laughs> โอเคผมวิ่งไป depot B B ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะได้แบบแบ่งภาระกันไปแต่ประเด็นคือผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นนั่นคือประเด็นโอ้โอ้ my god โอ้ my god
Ah, it hurt.
แป๊บมีฮะโอ้เกือบไปแล้วโอ้วะโอเคอ่าจะวิ่งไป B ไปฝั่งไหนวะไปฝั่งโน้นโอเคเอาผมไปอยู่ใกล้กับ gas depot พอดีน่าจะไม่มีปัญหาอะไรบังอ้อเจ็บ
Uh, so we don't need gas just yet. All those people who are heading that way. Probably better to go to the ore.
Yeah, I'm about to go to to all depot B.
อ่ะฮะ ผมกำลังจะวิ่งไปทาง Depot B ฮะ แต่พอดีผมเองไม่ไม่ เปิดไหม
Heading that way now.
ผมกำลังจะวิ่งไปทาง Depot B แล้วกันเนาะ
Enemy arachnid patrol detected. Eliminate it to reduce arachnid threat levels in your A O.
โอเค ต้องระวังกันนิดนึง เปิดจอฝั่งนู้นก่อนเพราะผมมองไม่เห็นอะไร
Warning, arachnid threat levels have increased.
โทษ เอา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 
Warning. The base is under attack.
ชิ ขอเก็บ resource เข้ามาก่อน โอเค ปะ ได้แล้วหนึ่งอัน กระสุนจะหมดแล้ว อ๋อโอเค เยี่ยม ระเบิดไฟ อะไรกันนะขนาดเนี่ยงงโอ้ย shit me แป๊บนึงเพื่อน โอเค thank you อือฮึ แย่จริงเมื่อกี้หลุดไปนิดนึง อืมโอเค อ่าประเด็นคือมันจะไม่มีใคร cover ให้ดิ โอ้ย fuck มีข้างกูอีกแล้วแม่งมาข้างผมสองรอบเลย
One of you guys got any ammo?
Yeah, I got some.
Uh, I'll take that. Okay.
If you're a blue B, that is.
Fleet signal booster has been set. Secure the location around the booster. Be advised, Arachnid patrol spotted in your A O. Proceed to terminate the patrol.
Alright then, I gotta return.
Warning, arachnid threat levels have increased.
Uh, dang it, a lot on my tail. Oh, crap. Oh, man. Shit, not good. โอ้โหไม่งเอ้ยเยอะมาก ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ คุ้มกันกันดีมากอะ <laughs> ทีมงานไม่หันมาสนใจว่าแต่น้อย โอเค เยี่ยมฮะอ่ะโอเค เยี่ยมฮะ
Thank you.
อืม ขอบคุณฮะ เยี่ยมมากฮะทีมงานตู แต่ก็ตามจริงมันก็มองไม่ค่อยเห็นจริงๆนั่นแหละ เว้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค มันเยอะจริงๆแหละ เยอะจริงเดี๋ยวผมคิดเอาไว้จริงๆแหละ มันเยอะมาก เยอะจริงๆ มันเยอะแบบว่าผมเองก็รู้เลยว่าไม่ไม่ไหวฮะ
Warning.
เยอะ
The base is under attack.
เมื่อกี้ผมจะวิ่งย้อนกลับไปแนวนู้นสักหน่อย แต่ผมไม่เห็นว่ามันอยู่ข้างหน้าผมเต็มเลย อันนี้ผมเข้าใจฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยชิดมีเวลา นี่ก่อน
Warning. The base is under attack.
เดี๋ยวใคร ใครวางนิวเคลียร์ <laughs> ได้ยินเสียงนิวเคลียร์แล้ว โอ้ my god อืม น่าจะหลายตัวนะจริง ผมมองไม่เห็นจริง โอ้สามตัว มาเป็นแพ็คจริง เราเปิดไฟไป
Warning. The base is under attack.
โอเค โอเค ตายสองตัว เฟิร์ม
Warning. The Ark is under attack.
เอ้ยเดี๋ยว
Arc is at fifteen percent hull strength.
อะไรมันอะไรมันโดนอาร์คตั้งแต่วะ ครับครับครับไม่ทันบ้าเอ้ยไม่ทันขอโทษวะเมื่อกี้ผมต้องวิ่งถอยมา
Be advised, Arachnid patrol spotted in your A O. Proceed to terminate the patrol.
ครับมีสองสามตัวเลยเมื่อกี้เห็นอยู่เยอะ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 
Warning, arachnid threat levels have increased.
อะไรนักหนากันหลังผมเนี่ยผมไม่เข้าใจ เนี่ย
We gotten any ore back to base yet?
นั่นแหละ
Death imminent.
โอ้ยโอ้ โห
Emergency medical attention required.
Uh, let's get this up.
Death imminent. Emergency medical attention required.
ตอนนั้นขอฉีดไว้ก่อนฉีดฉีดโอเค
Trauma stabilized.
หนึ่งศูนย์ฉีด
Looks like base is being wrecked here.
อ้อโอ้โห
Warning, vital signs stable.
ฉีดตัวเองก่อน ไม่ไหวไม่ไหวเยอะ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 ฉีดตัวเอง <laughs> วิ่งฉีดตัวเองรัวๆ
Bleeding stopped.
โอเคอืมชิดกันเนอะโอ้โหเยอะว่ะเยอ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 ะโอเคผมวิ่งมาช่วยคุณหน่อยแล้วกัน
Warning, the base is under attack.
จะช่วยได้ไหม รอดูก่อนว้าติดติดนู่นติดติดนั่นไปหมดโอ้ยฉีดฉีดโอเคฉีดตัวเองว้า
Trauma stabilized.
โอเค thank you พยายามช่วยคนอื่นมันก็เป็นผลอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นผลเสียนิดนึงบางทีโอ้ my god ทีมงานเราใกล้ๆนี้ล่วงกันไวมากฮะโอเคมีสติม my god
Warning, the base is under attack.
อ๋อก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลยอ้อมันโดนอะไรเนี่ยงงอ้ออ้อยอืมแค่จะวิ่งออกจากอันนี้ก็ลำบากแล้ว <laughs> โอ้โอเคอุ้ยโอ้โหเพื่อนเขาก็ไม่อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยหน่อยแล้วกันเพื่อลด infestation ลงเออผมนึกว่าไม่มีคนไปทำแล้วสามสี่คนไงไม่ใช่ฮะโอ้ยเพื่อนยิงโดนหน้าตัวเองระเบิดดังตูมเลย <laughs> โอเคไหวกันเนาะโอเค
Thank you.
มองไม่เห็นวะระเบิดลงไป ไม่เห็นจริงๆ
Enemy arachnid patrol detected. Eliminate it to reduce arachnid threat levels in your A O.
มองไม่เห็นวะมีใครมีสแกนกระเด็นไหมโยนลงไปเดี๋ยวก็จะดีมาก
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
โอเค ไป Arachnid Threat ฝั่งนู้น
Arachnid patrol confirmed destroyed.
โอเค โอเค
Warning.
ครับ
The base is under attack.
ไม่เห็น ไทเกอร์วิ่งในความมืด ดักยักษ์ด้วย โอ้โห สองตัวด้วยฮะ ไม่ใช่ตัวเดียว
Orbital signal booster location has been designated. Secure the signal booster.
โอเควิ่งมาช่วยคนหนึ่งถูก โอเค เยี่ยม เดี๋ยวผมขอวิ่งหากล่องกระสุนแป๊บนึง กล่องกระสุนไปไหนหมด โอเค ชึบ โอเค ก็ยังดีฮะ ที่พอมีกล่องใหญ่ให้ ถ้าเจอ ambush แบบเมื่อกี้นี่นี่คงลำบากพอดูเลย ผมว่าคุณฮันดี้แบทเจอร์เข้าไปได้อยู่ เพราะว่าเขาเป็น hunter แหละ แต่พอดีผมเองไปไม่ค่อยได้ด้วยที่ว่า
Warning. The base is under attack.
ผมต้องวิ่ง วนภาคพื้นตลอด และงานจะเข้าหลังผม Oh my goodness Why?
Warning. The base is under attack. Vital
อ้ออ้ออ้อเต็มหน้าตัวเอง โอเค ช่วยตัวเองได้อยู่ no problem โอ้ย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 อีกละอีกละแป๊บนึง ผมมันเป็นนี่อีกละ ตอนฟื้นนี้อะไรผมเป็นอันนี้ทุกทีเลย ติดอาการบั๊กบั๊กครับบั๊กบั๊กบั๊ก ผมเลื่อนหน้าจอไม่ได้ แป๊บนึงผมเลื่อนหน้าจอไม่ได้เลย แป๊บนึงผมเลื่อนหน้าจอไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ผมทำได้แค่เลื่อนขึ้นลง กดซ้ายขวาไม่ได้ อีกละแป๊บนึง
Arachnid patrol confirmed destroyed.
redeploy ผมผมมันเป็นบั๊กฮะมันติดบั๊กแบบเดิมอีกแล้ว บั๊กที่ผมเจอประจำเลยตอนผมฟื้นขึ้นมาบางครั้งอะ ฟื้นขึ้นมาปุ๊บจู่ๆตัวละครเราไม่สามารถแบบหันซ้ายขวาได้อะ เออ แล้วกด A W A S D ที่คือบางทีเดินเดินแนวเฉียงอย่างเดียว
Warning. The base is under attack.
เออ งงฮะ ไม่เข้าใจ
Large arachnid patrol detected in the field. Its destruction is highly recommended.
อ่า crap crap me
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
ก็ยากแหละตอนนี้ผมรู้แค่ว่าตอนนี้เรารันโลมากเลยจริงๆโอ้ยผมต้องรันโลอย่างนี้ไปก่อนมั้ง
Warning. The base is under attack.
เฮ้ยผมเผลอเปิดหน้าจอเปิดด้วยเปิดนี่ตลอดเลยผมก็เลย
Clock is ticking, Brimstone one.
ตาย
Let's get the base up and prepare for incoming.
ฮะ แก๊สจะบ้าเหรอเฮ้ยฐานยังมาไม่ถึงครึ่งเลย Are you kidding me? เอาจริงดินี่กันนี่กันกันด้วยแบบ
We don't even have a complete wall. Why do we have max gas?
Warning. The base is under attack.
Y'all are dumb as hell.
We
Uh, we literally have
do have rocket
nothing.
Just leave.
launchers and ten, sixteen K though.
โอเคแล้วก็มี สิบหก เค นิดๆก็ยังดี Oh my god. Okay, that's a lot of gear here. Oh boy, oh boy. ไม่สวยครับ ไม่สวย งานนี้ไม่สวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหฐานยังสร้างได้ไม่ถึงไหนเลย Oh my god. โอเค เปิดมันจะติดเยอะข้างๆเพียบเลย Oh my goodness. เดี๋ยวฉีดไม่ได้อะต้องฉีดสองครั้งอีกแล้ว โอ๊ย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 
Warning. The base is under attack.
แป๊บนึง โอ๊ย หลังอีกแล้ว <laughs> แย่จริง
Sonar pulse looks good. Arc is green across the board.
Well, our best isn't look very good right now.
Expect a lot of bug resistance. Defend yourselves.
<laughs> Good right now.
Be advised, arachnid threat levels have risen.
<laughs> แย่จริง
Get back in the fight, Trooper.
ฉีด
Let's go.
ฉีด
Nobody quits. Dust yourself off, Trooper.
มาแล้วด้วย ชิปแป่งแล้ว งานเข้า อ้า รีบสร้างก่อน
Warning. The base is under attack.
อ้อโอเค อ้อ โอ้โห กบเข้าไปได้ก่อนแล้วกัน บล็อกไว้ได้ไม่ได้ฮะตอนนี้ ไม่รู้ไปตา แผนตอนนี้ฐานนี่ไม่ไม่โอเคอย่างแรงฮะ
Warning.
แล้วนี่อัน นี้ก็หมดเรียบร้อยวันเนี้
The base is under attack.
ย และ เอ็ม จี ก็สร้างมาแล้วด้วย insufficient all เยี่ยมมากฮะ ไม่พอ มา ผมก็ได้รับประกันสุดท้ายเนี่ยแหละ My god โอ้ไม่งบิชแล้วบิชอีกฮะ มา
Get back in the fight, Trooper. Let's go.
ลุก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  ลุกมา
Fight through the pain, Trooper. Just walk it off.
โอ้ยของอุปกรณ์ก็ยิ่ง
Arc is at twenty-five percent complete.
ไม่พอเหมือนกัน โอ้ my god bridge โอ้ กันกันเองฮะตอนนี้รู้เลยว่าเละเละมาก
The base is under attack.
เละสุดๆเลย
Nobody quits.
ไป
Dust yourself off, Trooper.
ไปไปไปลุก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 
Get off the ground, Trooper. Don't have permission to die today.
ผมวิ่ง วิ่งฉีดรัวๆ ผมไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้ผมไม่ช่วยยิงแล้วพวกคุณยิงกันไป
The Ark is under attack.
ผมเป็นสายพยาบาลเดียว เว้ย <laughs> ทำไมมีนุกอยู่ข้างหน้าผมตกใจ ตกใจนุกตัวเองมานี่เพื่อนมานี่มานี่ผมคิวให้ โอเค
Warning. The base is under attack.
my god โอ้โอ้โอ้ติดติดติด
Warning. The base is under attack.
Fight through the pain, Trooper. Just walk it off.
มาผมวิ่งไล่ฉีดเลย ซ่อมทำไม่ได้ฮะ ซ่อมแค่เท่าที่ได้ โอเคเท่าที่ได้ไปก่อนตอนนี้ตอนนี้คือมันไม่เหลืออะไรจริงๆฮะ
Arc is reading fifty percent completion. Keep up the fight, troopers.
โอ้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  โอ้
Fight through the pain.
ฉีดต่อไปอ้าเยอะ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 ฉีดตัวเอง <laughs> วิ่งฉีดเพื่อนแล้วฉีดตัวเอง
Trauma stabilized.
ฉีด
I'm not gonna quit.
อ้าเต็มหลัง อ๋อไม่ไหวฮะเยอะจริงๆ เพื่อนเราก็ลงกันรัวๆเพราะว่ามันสู้กันไม่ได้จริง ตอน นี้
You're fine, Trooper. Everything is right where it should be.
ผมแทบไม่ยิงศัตรูเลยผมรู้แค่ว่าตอนนี้คือผมซ่อม
Warning. The base is under attack.
ซ่อมและ วิ่งช่วยเพื่อนอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็สร้างบังเกอร์ไว้ก่อนอันนึงเอาไว้รับแรงกระแทก โอเคบังเกอร์เรียบร้อย บังเกอร์ secure My god ข้างหน้ามันอะไรวะนั่นอะ โอ้ยของผม lag ใช่ไหมเมื่อกี้ My God คนฮันดี้แบทเจอร์มานี่คนฮันดี้แบทเจอร์มานี่ฉีด เอ้า แม่งไม่ช่วยอีกเวรกรรม
Ark is at seventy-five percent. We're almost there, Brimstone one.
แย่จริง กดช่วยแล้วลุกไม่ขึ้นโอ้ ฉันถอยไป แย่จริงโอ้ my god
Warning. The base is under attack.
สายหมอก็วิ่งกันวุ่นเลยเนี่ย
Changing mags.
ว้าว
Warning. The base is under attack.
ขนาดนี้ไม่ช่วยอย่างแรงเลยผมโดนรัวๆเลย แป๊บนึงเปิดสายโอเคเปิด ability
Warning. The base is under attack.
My god ไม่ไหวจริงฮะผมวิ่งวิ่งวนแล้ววิ่งวนอีกเนี่ย
Warning. The base is under attack.
Damn it.
โอเควิ่งฉีด วิ่งฉีด
You're fine, Trooper. Everything is right where it should be.
วิ่งไล่ฉีดทีละคน
Get up, ground trooper.
ไปไปไป
Don't have permission to die today.
สู้ต่อสู้ ต่อ สู้ต่อที่มีเออ <laughs> ลวง
Warning.
Good job, troopers. We are reading the Ark has completed its data collection.
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถอยเยี่ยมถอยแล้ว
Prepare to pack up and extract.
โอ้ my goodness โอ้โอ้โอ้แหลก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 
All received. Vulture one inbound for pickup.
ชิดชิดชิดกระโดดไม่ข้ามอีก โอ้ยชิดชิด
You're fine, Trooper.
แล้วก็ฉีดตัวเอง
Trauma stabilized.
อ๋ออ๋อ
First aid.
อ๋อ
It looks a little crowded down there. Vulture one is inbound for extraction.
แป๊บนึงฉีดช่วยก่อนแป๊บนึงเพื่อน โอเค ฉีดฉีดแล้ววิ่งฮะวิ่งอย่างเดียวเลยอย่าสนใจอะไรตอนนี้ วิ่งมาที่ แอล ซี ก่อน เพราะตัวผมตัวละครผมไม่ปลอดภัยอย่างแรงอ่ะ ดูจากสภาพการคุ้มกันอย่างนั้นแล้วผมว่าผมวิ่งเลยดีกว่า แค่ดูแลหลังกันแล้วกันหน่อยนิดนึงเออก็ยังดี โอเค
We have full gas, but we have no blue.
Yeah, pretty much. <laughs> ก็นะอืม
Trauma stabilized.
Hey, are are we winning? Are we extracting? I think we won this.
Yeah, can't believe ไปได้เลย
We did it.
<laughs> ไม่อยากเชื่อเหมือนกันมันรอดมาได้ไงวะ <laughs> ผมเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน How the hell do we stay alive ครับผม อ่ะ crap ไปช่วยได้ไหมลองดู Oh my goodness.
Get on the fucking ships, Jesus Christ.
Crap.
Most brain dead fucking part of the game.
โอเคผมยื้อไว้เพื่อนให้เพื่อนวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาเร็ววิ่งกลับมาเร็วผมไม่ไหวแล้วมันก็อ้อ
Actually retarded to not just get in the fucking ship.
Uh, not exactly. We try to help the other, damn it. โอเคผมตายแล้วจากการที่พยายามแบบจะวิ่งไปช่วยมันกับเพื่อน
Fucking sped ship troopers.
Vulture one reporting successful pickup. We're coming home.
ก่อนนะ
Congrats, you took out the twelve
Remind me to never ever play with you.
Hey, go back to Vietnam.
Only twenty-five percent casualties.
เริ่มเลยโอเครอดไปได้ไงไม่รู้เลยจริงงงเหมือนกันแต่ผมไม่สนใจ อี เอ็กซ์ พี แล้ว <laughs> support ยี่สิบเก้าวิ่งฉีดรัวๆเออดีฮะดีดีเออเอาเข้าไปอ่ะ support มหาศาลอะแต้ม support เพียบเลยไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไปแล้วเจอกัน part ต่อไปไม่ไหวแล้ว